ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมา พามาชม ระบบ Diff Lock นะครับDL นะครับ Diff Lock Auto ใน รถบรรทุก วอลโว่ นะครับตัวนี้จะเป็นรถบรรทุกเพลาเดียวนะครับยกล้อ ขับเคลื่อนเพลาเดียวนะครับ 6x2 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านล่างก่อน ครับ ด้านล่างก็จะ ยกล้อนะครับ เดี๋ยว ตอนทดสอบจะ ไม่ยกล้อนะครับจะเอาล้อตัวนี้ลงนะครับให้มันค้ำนะครับเวลามัน เกิด อาการฟรีนะครับ ล้อฟรีมันจะ Auto Diff Lock มันจะทำงาน ในลักษณะแบบใดนะครับ เดี๋ยวจะพา ทดสอบให้ดูนะครับว่า ตัว DL หรือว่า Diff Lock นะครับ ตัว Diff Lock มันจะทำงาน ออโต้แบบไหนนะครับแล้วก็ ในหน้าจอมันจะขึ้นเป็นแบบไหนนะครับ การใส่ Diff Lock แบบ บังคับแล้วก็แบบออโต้นะครับจะพามาชม ไปดูกันเลย เพื่อความสมจริงนะครับผมจะ เอาล้อลงนะครับ กดเอาล้อเทรลเลอร์ล้อไม่ใช่ล้อเทรลเลอร์ ล้อเพลาตามนะครับลง ล้อลงค้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะถอยออกนะครับ ตอนนี้ diff lock มันล็อกไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวรูด GPS ให้มันไม่มีเสียง เสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ผมเอาล้อลงนะครับ เอาล้อลงนะครับ เดี๋ยวมาดู ล้อมันจะฟรียังไงนะครับ ตอนเราถอยออก ติดลมนี่จะ ขึ้นได้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีตัวยกล้อก็ขึ้นไม่ได้ครับติดลมนะ ตอนนี้ฟรีครับฟรี มา ดูตัว diff lock นะครับ มันจะทำงาน แบบ auto ยังไงนะครับตอนนี้เรา ไม่ได้ตอนนี้เราปลดออกนะครับ ตอนนี้เราจะใส่ auto อันนี้คือบังคับนะครับ บังคับใส่ แต่ห้ามขึ้น เวลา ใช้ diff lock ห้ามหักพวงมาลัยนะครับ มันจะมีบอกนะครับ ให้ ล้อตรงนะครับ ตอนนี้เป็น diff lock auto นะครับ หน้าจอก็จะขึ้น ถ้า diff lock ทำงานมันจะขึ้นเป็นกากบาทนะครับ ตัว A ขึ้นจะเป็น auto นะครับ ครับ ตอนนี้กำลังเคลื่อนรถนะครับ เคลื่อนรถ ลงที่ ดินหลุมๆนะครับ diff lock ขึ้น auto เลยนะครับ ถอยหลังนะครับ ถอยหลังนะตอนนี้ diff lock ทำงานอยู่ ปลดแล้วนะครับ ปลด อันนี้คือ auto นะครับ ถ้าเราบังคับใส่มันก็ใส่กากบาทตลอดเลยนะครับ ถ้าเราบังคับใส่มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ กากบาทล็อก แต่ถ้าว่าเราใช้โหมด auto นะครับ มันก็จะ ถ้าเราใช้โหมด auto นะครับ อันนี้ก็คือแบบบังคับใส่นะครับ แต่ถ้าเราใส่แบบ auto ก็จะ ให้ไฟขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตัว A นะครับ auto diff lock ปลดก็อย่างนี้นะครับ กดมันโดนก็อย่างนี้เป็นไฟ เวลามันฟรีนะครับ มัน diff lock ก็จะทำงานนะครับ มาดู เดินหน้านะครับ เดินหน้า ล้อถ้าล้อเริ่มฟรีมันก็จะ diff lock ก็จะทำงานนะครับ Diff lock ทำงานนะครับ ดัง นี่นะครับเสียงลมยิงนะ diff lock ทำงาน ใช้เสร็จก็ปลดนะครับ ถ้าเรา เข้า diff lock แล้วเรา วิ่ง ถ้าบังคับใส่ diff lock อย่างนี้นะครับ แล้ววิ่ง แล้วหักพวงมาลัยวิ่ง อาจจะทำให้เพลาข้างนะครับ หรือเป็นแกน ตัวเพลาดอกจอกนะครับ ขาดได้นะครับ ระวังนะครับ อันตราย ตัวนี้ก็ปลดออกเรียบร้อยนะครับ off นะครับ auto อันนี้คือ off นะครับ วอลโว่ตัวใหม่ก็จะ หน้าตาก็จะ เรือนไมล์ก็จะ เป็นแบบดิจิตอลหมดนะครับ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละ ออปชันให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ